รู้หรือไม่คนสูงวัยพูดมากป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ สูงวัยทั้งหลายฟังทางนี้ค่ะ คนสูงวัยมักจะถูกเยาะเย้ยเวลาพูดมากเกินไป แต่ให้มองกลับว่าเป็นพร เพราะแพทย์บอกว่าคนวัยเกษียณหรือว่าคนสูงวัยควรจะพูดให้มากขึ้น เพราะปัจจุบันนะคะยังไม่มีวิธีการป้องกันการสูญเสียความจำได้ และวิธีเดียวก็คือการพูดคุยให้มากขึ้น สามารถช่วยได้ค่ะ 1. การพูดคุยกระตุ้นสมอง เพราะภาษาและความคิดสื่อสารถึงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดเร็ว สิ่งนี้จะช่วยเร่งการคิดและเพิ่มความจำโดยธรรมชาติ สูงวัยที่ไม่ใช้คำพูด มีแนวโน้มที่จะสูญเสียความทรงจำมากขึ้น 2. พูดมากขึ้น ช่วยคลายเครียด สูงวัยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูด ชอบเก็บทุกอย่างไว้ในใจ จะทำให้รู้สึกหายใจไม่ออกไม่สบายใจ ลูกหลานจึงควรจะเปิดโอกาสให้คนสูงวัยได้พูดคุยมากขึ้นค่ะ 3. การพูดเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า บริหารลำคอ เพิ่มความจุของปอด และลดอันตรายที่ซ่อนอยู่ของอาการเวียนศีรษะแล้วก็หูหนวกด้วยค่ะ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์ที่จะเกิดขึ้นกับคนสูงวัยได้ก็คือ การพูดคุย การโต้ตอบกับผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีวิธีการแก้ไขอื่นสำหรับเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ